หัวใจหลักของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานให้คนไทยก็คือการพึ่งตนเองโดยเฉพาะภาคการเกษตร แต่การพึ่งตนเองได้ก็ต้องมีปัจจัยที่ดีพอ นั่นก็คือดิน น้ำ ป่า สะเทือนไทยในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับ 3 คนเล็กๆ ผู้นำคำสอนของพระองค์ท่านมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต คนแรกก็คือพันเอกแพทย์หญิงสุมน นาคเฉลิม อดีตข้าราชการทหารที่ผันตัวเองมาเป็นเกษตรกร ใช้พื้นที่ของตัวเองกว่า 40 ไร่ ในอำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี เพื่อจัดการน้ำ จัดการดิน พลังงาน สร้างที่อยู่อาศัย และสร้างป่าอาหาร เพื่อรับมือกับวิกฤต และภัยทางธรรมชาติที่จะเกิดขึ้น
ตลอด 10 ปีหลังมานี้มีวิกฤตการณ์เกิดขึ้นทั่วโลก พวกนี้จะมีผลกระทบต่อชีวิตพวกเราแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เตรียมตัวเนี่ยรับรองได้รับผลกระทบแน่นอน อย่างเช่นเรื่องของว่าวันข้างหน้าจะมีวิกฤตโลกร้อน จะเกิดมีน้ำท่วม แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด เราก็เอาข้อมูลนั้นมาเป็นฐานคิดว่าเอ้ยแล้วเราจะเตรียมตัวอย่างไร เพราะฉะนั้นสำหรับตัวคุณหมอเองเนี่ยนะคะ คุณหมอก็คิดว่าอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคถ้าสามารถทำให้ในพื้นที่ของคุณหมอ มีตัวปัจจัย4พวกนี้ครบ คุณหมอก็สามารถอยู่ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันข้างหน้า
คนที่สองคือพ่อคำเดืองภาษี ปราชญ์ชาวบ้านที่ตั้งใจทำให้เมืองบุรีรัมย์น่าอยู่ มั่นคง ยั่งยืนด้วยผืนป่า
ถ้าบุรีรัมย์จะเป็นเมืองที่น่าอยู่ที่สุดสำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือความอุดมสมบูรณ์มีน้ำมีป่ามีดินมีอะไรที่อุดมสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์เนี้ยจะต้องมั่นคงพออุดมสมบูรณ์มันไปได้เรื่อยๆมันก็จะมั่งคั่ง สุดท้ายลูกหลานเรามาอยู่ต่อมันก็จะยั่งยืนก็เริ่มจากแต่ละปัจเจกก่อนแต่ละคนนะแต่ละคนพื้นที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์พื้นที่ที่สองมันอุดมสมบูรณ์พื้นที่ที่สุดท้ายพอความอุดมสมบูรณ์ตัวนี้เป็นพลังแล้วทำให้คนอื่นเอาตามมันก็จะไปต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ต่อกันเอง
และคนสุดท้ายคือพ่อสถานตุ้มอ่อน บ้านยางคำจังหวัดนครพนม ผู้เปลี่ยนที่นาให้กลายเป็นผืนป่า เพราะเชื่อว่าป่าคือแหล่งรวมปัจจัยสี่ที่จะทำให้คนเราพึ่งตนเองได้
ป่าคือต้นทุนชีวิต ความหลากหลายชีวภาพคือที่มาของชีวิต 1ให้อากาศ 2ให้ปุ๋ย 3ให้อาหาร 4เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ระยะยาว อันนี้แหละสวรรค์บนดิน ผมเคยปลูกแล้วผม รักทุกต้นเลยเหมือนกับโลกเลย